วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ประธานกรรมการทุนมูลนิธิ สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิ สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ทางการพยาบาล ณ สหรัฐอเมริกาดังนี้ นางสาวสุทธินีทองทิพย์ พยาบาลวิชาชีพฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลศิริราช เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยเคสเวสเทิร์นรีเซิร์ฟ นางสาวชิดชนกเบญจสิริสัน อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ นางสาวลลิพัฒน์เพียรหาสิน อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยวอชิงตันซีแอตเทิล นางสาวเปรมกมลคันธจักร อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยวอชิงตันซีแอตเทิล และนางสาวสุรัสวดีเครือหงส์อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งทุนมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นเพื่อพระราชทานให้แก่ผู้ปฏิบัติงานพยาบาลหรืออาจารย์พยาบาลที่มีความรู้ความสามารถขยันหมั่นเพียรขวนขวายในการงานและมีจริยธรรมอันดีให้ได้ไปศึกษาต่อณต่างประเทศด้านการพยาบาลการพยาบาลเฉพาะทางหรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาลและนำวิชาความรู้ที่ได้รับกลับมาปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาให้วิชาชีพการพยาบาลเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทองในการพระราชทานเพลิงศพนางพนีประจวบเหมาะซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิริอายุได้แปดสิบหกปี นางพนีประจวบเหมาะเป็นบุตรีของนายสิริกับนางประพินประจวบเหมาะเกิดเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับพระราชทานปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยม สาขาวิชาการต่างประเทศและการทูต จากนั้นเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีโอกาสไปศึกษาด้านสังคมวิทยา สวัสดิการสังคมและภาษาเยอรมัน ที่มหาวิทยาลัยฮัมบูร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นางพันนีประจวบเหมาะเป็นอาจารย์ผู้บุกเบิกการเรียนการสอนวิชาสังคมสงเคราะห์ในภาควิชาสังคมวิทยา คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เน้นให้นิสิตได้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติงานจริง นำหลักพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้พัฒนารูปแบบงานสังคมสงเคราะห์ที่เอื้อประโยชน์ต่อสังคมไทย จากการทุ่มเททำงานอาสาสมัครและงานสังคมสงเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับยกย่องเป็นนักสังคมสงเคราะห์ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประเภทนักสังคมสงเคราะห์อาสาสมัครจากมูลนิธิปกรณ์อังสุสิงห์ ด้านครอบครัวสมรสกับนายวิสิทธิ์ประจวบเหมาะ มีบุตรธิดาสองคน